สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องประชุมนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาแถลงข่าวการปลด ตำแหน่ง ท่านประธานนะครับ ซึ่งคนที่จ้องจะปลดอยู่ก็คืออยู่ด้านหลังตรงนั้นฮะคือคุณแอปนะครับเป็นจากเลขานี่อยากจะขึ้นมาเป็นประธานซะงั้นนะครับ ก็เลยหาเรื่องมาปลดผมนะฮะซึ่ง ผมพูดตัวเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เครียดมากแต่การที่ไปเชียงใหม่ผมไปเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกว่าสิบห้าปีนะครับ พูดแล้วก็เครียดผมผมกินเค้กมะพร้าวน้ำหอมเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกสภานะครับแล้วก็
โอ้ยก็พอ
เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์นะฮะ สมาชิกสภานะครับ อันนี้เป็นพยานฝั่งปากเอกของผมนะครับว่าผมไม่ได้โดนปลด นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่ปลูก ชมพู่พันธุ์เพชรสายลุงนะครับ เป็นชมพู่ระดับมีเดียมแรนะครับ คนธรรมดาไม่สามารถซื้อได้นะต้องผ่านทางการจอง
กินเนื้อเปล่าเนี่ยมีเดียมแรเนี่ย
ผ่านทางการจองที่เอโซโก้แล้วก็ eBay เท่านั้นนะครับ ซึ่ง
ไม่ใช่นะ
กิโลกรัมหนึ่งก็ตกประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นชมพู่ที่รสชาติดีนะครับ
ขนาดนั้นเลย
บอกว่ารสชาติไม่เหมือนจากไม่เหมือนที่อื่นเลยเป็นรสชาติ
ไม่เหมือนที่เชียงใหม่
ไม่เหมือนที่อื่นเป็นรสชาติที่เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันดีกว่าว่า ข้างในสวนเนี่ยเป็นยังไงครับอันนี้ อันนี้เป็นการปลูกแบบพุ่มเตี้ยนะครับมันจะมีการปลูกอยู่สองแบบพุ่มสูงเนี่ยความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับความสูงที่ปลูก
สูงไป
ส่วนพุ่มเตี้ยเนี่ยก็ต้องขุดดินลงไปที่ใต้ดิน ก็ใกล้ๆแกนโลกครับที่ยังไม่สุกดีนะครับซึ่งเขาบอกมาว่าอีกประมาณสิบวันนะถึงจะทานได้นะครับตอนนี้ก็คือต้อง หุ้มกระดาษที่มาจากยี่ห้อ Starbucks นะครับ เพื่อให้ ตัว ตัวชมพู่ไม่โดนพวกแมลงกินนะครับ
คุยกับชาวสวนนะครับ
อ่าสวัสดีครับคุณคุณคุณไพบูลย์ไพบูลย์หรือเปล่า
สวัสดีครับ
คุณไพบูลย์ครับอ่า ตอนนี้ผลผลิตเป็นไงบ้างครับ ชมพู่เพชรสายลุงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงครับ
ขายดีครับ ขายดีมากครับ
ครับขายดีมาก ยังไม่ออกเลยนะครับแต่ขายดีแล้วเหรอครับ
ไปแล้ว
อ๋อนี่มันเก็บไม่ได้แล้วมั้ง มันยังอ่อนอยู่เนี่ย
เขียบเขียบเตยที่เตยที่ใบเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องเจ้าของสวนเขาจะรู้ว่าห่อไหนแกะได้
เอ่อตรงไหนเจอตรงไหนที่
นี่เราก็เดินมาที่กิโลที่แปดนะครับในส่วนนี้เป็น
แต่แต่แต่ผมรับที่เขามาตัดให้
พื้นที่ที่ปลูกประมาณสี่สนามฟุตบอลติดต่อกันนะครับ
อันละร้อยเราไปขายละร้อยละห้าสิบเอาห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
สังเกตว่า
เราต้องไปแบ่ง
ระหว่างที่เราเดินเนี่ยมันก็จะมีลูกที่ทั้งห่อไว้นะครับแล้วก็ลูกที่ห่ออยู่ที่ไม่ได้ห่อไว้ข้างนอกนะฮะซึ่งเขาก็จะแนะนำว่าลูกที่ไม่ได้ห่อเนี่ยก็ไม่ควรนำมากินนะครับ
เราเอง
เพราะว่าพวกแมลงก็จะ กัดแทะไปแล้วส่วนหนึ่ง มูลเออซึ่งปุ๋ยที่ใช้ในการให้อาหารเนี่ยเป็นปุ๋ยจากมูลของตัวอัลปาก้านะครับ ซึ่ง จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้ ปุ๋ยเนี่ยเรามีแร่ธาตุและ อ่าเป็นดินที่สมบูรณ์นะครับนี่นะครับว่า ตัวชมพู่เนี่ยจะมีสีที่ไม่เข้มมากนะครับ แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าชื่อเพชรสายรุ้งแล้วทำไมไม่เจ็ดทำไมถึงไม่เป็นแบบเจ็ดสีนะฮะ ได้ยินมาว่าเก้าลูกเนี่ยหนึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบบาทครับวันนี้เราจะเอาไปสักสิบแปดลูกนะครับ เราก็จะตัดราคาขายโลละร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ตอนครับ ครับผม รบกวนเด็ดให้หน่อยครับผมจะได้ไม่ผิดครับ เอ่อสวัสดีครับคุณจอยเอ่อ จากที่เรานั่งประชุมกันสักครู่นี้เนี่ยได้ยินว่า กินชมพู่หมดไปประมาณหลายถาดซึ่งถาดหนึ่งเนี่ยก็ประมาณตกที่ประมาณสองกิโลนะฮะ
ไปหลายถาด อืม
ก็ก็มี นอกจากชมพู่แล้วก็จะกินเค้กของเขาหมดหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
ซึ่ง ได้ยินมาว่าเค้กเนี่ยเป็นเป็นอาหารหลักที่จุนเจือคนของเพชรบุรีนะครับ
กิน ไม่แบ่งใครเลยถ่ายไหม
ตอนนี้ก็ได้ยินมาว่าคนของเพชรบุรีเนี่ย
ไม่ถ่ายแล้วพี่เด็ดแล้วนะเสร็จแล้วเหรอ
ต้องกินน้ำประทังชีวิตแทนครับ
ถ่ายไหมถ่ายพี่
อ่ะ
รู้สึกทำผิด
ครับ
มีอะไรดีอะ
ไม่ทราบว่าพี่รู้สึกไงกับที่สวนนี้บ้างครับ
รู้สึกสวยงามมากเหมือนอุ๊ยใครเป็นคนเด็ดนะเขาไม่ได้เด็ด เขาไม่ได้เด็ดนะ
ผมอ่าช่วยช่วยถือเป็นแบบหน่อยครับ
ไม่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 ได้ค่ะ
ช่วยถือแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวโดนคอรหา
ในระหว่างที่เรากำลังสำรวจอ่า สวนชมพู่นะฮะก็จริงๆมีชาวบ้านเข้ามาบอกว่ามีโจรขโมยชมพู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าจากการสันนิษฐานเนี่ยผมว่าไม่น่ายากนะเพราะว่า คือ
ไปกูรอนาน
หลักฐานมันเต็มเต็มตานะครับว่าคนที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยเป็นคนที่เอาชมพู่ไปนะครับ ซึ่ง มันก็ทำให้ผลผลิตของ ของเกษตรกรเนี่ยหดหายไปกว่า ห้าร้อยบาทนะครับ เพราะว่า เอาไปกว่าสิบแปดลูกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความซวยของ เจ้าของสวนชมพู่แห่งนี้นะครับ เราในอนาคตเราจะไม่เห็นชมพู่สายรุ้งอีกในในตลาดเลยนะครับเพราะว่า
โคตรยิ่งใหญ่เลย
หายสาบสูญไปแล้วนะครับ เป็นพันธุ์ที่โดน ขโมยแบบหมดเกลี้ยงเลยครับ